โอ้ยเหมือนจะไม่สบายครับ
ไอ้เลือดบอก
อันนี้อะไรลุง
อ๋อเขาสั่งเป็นพื้นเก้าอี้ทำเก้าอี้นั่งอ่ะ ทำเก้าอี้ใส่ก็เลยกันนี่เป็นอย่างนี้ นี่ เนี่ย
ไม้อะไรครับ
มะค่านี่นี่ไม้ปลอม
ไม้มะค่าโมงครับ
ใช่
ลูกค้าสั่งเป็นพื้นเก้าอี้นั่ง
ใช่ นี่
จะทำสไตล์แบบแบบแบบเป็นพื้นเก้าอี้ธรรมชาติเลยเนาะ
นี่มะค่านี่
เป็นไม้มะค่าโมง
หายาก
โอ้โหหนาเท่าไหร่เนี่ย
สองนิ้วกว่า
หนาหนาสองนิ้วครึ่งเนาะ
เออใช่นี่ใช่นี่นี่เป็นผ่าน
โอ้โหเป็นงานไอเดียครับ เป็นงานที่ว่าเอาไม้มะค่าจากลูกนั่งนะครับ จากลูกนั่งเรามาผ่าเอ้ยเรามาตัดนะครับ เป็นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่น
สองนิ้วเต็มสองนิ้วเต็มเลย
หน้ากว้างเท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบ
อืมห้าสิบ นี่สร้างมูลค่าครับ จากลูกนั่งธรรมดานะ เราเอามาหั่นเป็นแว่นครับ
คุ้มกว่า
แล้วธรรมดามันแล้วมาดูตรงนี้ด้วย
ได้มากกว่า
ได้มากกว่านะครับ สร้างมูลค่าให้ได้ดีกว่าอันนี้ทำสีแล้วครับ ให้ดูครับ โอ้โห นี่ครับเป็นพื้นเก้าอี้ไม้มะค่าโมงครับผม งานไอเดียครับ ฝากครับ